ยาริสเข้าใหม่ครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ราคาตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ พี่ๆท่านใดนะอยากดูรายละเอียดตัวรถนะครับ หนูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะฮะ แล้วเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนเลยนะ วันนี้อยู่กับโฟกนะครับที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์ประจำสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเองนะเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดทำการได้ สาม สาขาแล้วสาขาแรกนะครับจะเป็นสาขาสาขาฝั่งตรงข้ามเลย จะเป็นสาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ ส่วนสาขาที่สองครับจะเป็นสาขาที่โฟกประจำการอยู่คือสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ส่วนสาขาน้องใหม่ของเราเลยครับจะเป็นสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก เป็นสำนักงานใหญ่ของเราเลย ร้านเรานะคะพี่มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลย ถ้าพี่ๆอยากดูรถรุ่นไหนนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ แต่ก่อนเข้ามาหนูรบกวนโทรหาหนูนิดนึงนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า จะเป็นช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ ในปุ่มในช่องเบอร์โทรนะ สามารถดูได้หมดเลยนะคะพี่แล้วก็วันนี้ที่จะมานำเสนอเลยนะฮะเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris New นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ราคาตั้งขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์น้อยมากนะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะฮะพี่ซื้อสดได้หมดเลยนะครับโฉมหน้านะ เป็นโฉมหน้าปลาฉลามนะฮะที่เขาเรียกการไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะจะเป็นสีดำเงานะ เป็นโฉมใหม่นะพี่นะ แล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถพี่เห็นไหมอยู่ครบชัดเจนเลยนะฮะอยู่ครบชัดเจนแบบไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มอะไรเลยนะฮะที่เพชรยนต์ของเรานะครับพี่รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีกอไม้แบบนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะในสัญญาซื้อขายเราจะระบุอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสี two-tone ปัดเงาแบบนี้เลยเป็นขอบ สิบห้า ไฟเลี้ยวจะมีให้ตรงแก้มด้านข้างนะครับสำหรับตัวสปอร์ตชุดกันสาดมีมาให้นะพี่แล้วก็ตรงด้ามจับเขาจะมีตัวกันรอยให้แล้วด้วยนะสภาพด้านในอย่างใหม่เลยหนูบอกนะฮะตรงประตงประตูของเขานะไม่มีร่องรอยการชำรุดหรือว่าอะไรเลยคอนโซลด้านหน้านะฮะเห็นไหมใหม่มากๆนะพี่นะที่เก็บเอกสารเอกสารมีหมดมี book ด้วยนะคันนี้มี book ด้วยนะคะพี่คันนี้มี book ด้วยตัวสปอร์ตนะฮะภายในจะได้มาเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะ ตัวเบาะผ้าก็ระบายความร้อนได้ดีเนาะเหมือนที่หนูแจ้งไปหลายๆคลิปนะฮะตัวนงตัวน็อตพี่เห็นไหมฮะ ชื่อเห็นนะไม่มีการขยับอะไรทั้งนั้นนะฮะสีขาวเดิมๆรอบคันรับประกันโครงสร้างทุกอย่างเลขเพจเครื่องยังอยู่ยังอะไรครบหมดนะจ๊ะตัวน็อตใสๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะคะพี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับตรงด้ามจับเป็นด้ามจับที่เขาแถมมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะฮะ สภาพใหม่กริปนะจ๊ะ แล้วก็มีในตรงนี้ไม่มีกระเป๋าจิงโจ้นะในที่ห้องโดยสารนะครับพี่ก็ถือว่านั่งได้กว้างขวางเลยนะครับถ้าเป็นตัวข้อดีของตัวแฮชแบ็กนะครับพี่ก็คือเบาะแถวที่ ถ้าเป็นข้อดีของตัว ห้า ประตูนะครับก็คือเบาะแถว สอง สามารถพับเก็บได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีสัมภาระเยอะๆนะครับ อ่าสามารถพับเบาะแถว สอง เก็บได้เลยนะ ตัวล้อแม็กปัดเงานะครับขอบ สิบห้า แล้วก็ตัวล้อแม็กของเขานะ ไม่มีการเฉี่ยวการชนกับขอบฟุตบาทเลยนะจ๊ะหนูบอกเลยนะฮะแล้วก็ก่อนส่งมอบนะฮะเรามีทางศูนย์บริการไทยพัฒน์นะครับที่ตรวจสอบรถให้นะพี่ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างลมยางนะครับแอร์แบตเตอรี่ระบบต่างๆนะฮะทางศูนย์บริการไทยพัฒน์จะตรวจให้หมดเลยนะครับแถมของเรายังมีรถก่อนส่งมอบ เราจะตรวจถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะฮะด้านหลังของตัวยาริสสปอร์ตก็ถือว่าเท่สมชื่อเลยนะฮะสปอร์ตสมชื่อเลยนะครับอ่าสปอยเลอร์ด้านหลังครับอ่าเสาอากาศแบบครีบฉลามนะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้แล้วอีก สอง จุดนะจ๊ะแล้วก็เส้นไล่ฝ้ามีให้ครับที่ปัดน้ำฝนก็มีให้เช่นเดียวกันนะคันนี้ได้ในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะ คันนี้ได้ในส่วนของกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะขออนุญาตเปิดด้านหลังสักครู่จ้า อ่ะนะข้อดีของตัวแฮชแบ็กนะครับเหมือนที่หนูแจ้งไปเลยก็คือสามารถพับเบาะแถว สอง เก็บได้สำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่มีสัมภาระเยอะก็พับเบาะเรียบไปได้เลยนะครับ ตัวถาดท้ายอะไรยังอยู่นะจ๊ะนี่ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินยังอยู่ครบนะจ๊ะแล้วก็ดูได้เลยไม่มีการทำสีทำอะไรมาแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับตรงรางตรงรางน้ำพี่เห็นไหม นะฮะรางนงรางน้ำของเขาครับพี่ไม่มีสะดุดหรือว่าอะไรเลยเอานิ้วจับได้นะครับพี่มั่นใจได้ไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะฮะตัวนงตัวน็อตจ้ะใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โช้คเชื้อของเขาก็ใช้ได้งานได้ตามปกตินะครับถ้าสีขาวมีการทำสีมาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเพราะว่าสีมันจะด่างนะคะพี่คันนี้ก็ถือว่าแต่งหล่อสปอร์ตสมชื่อเลยนะครับนะ ชึบ มาดูด้านในกันบ้างครับพี่ ตัวนงตัวน็อตของเขายังอยู่แบบใสๆแบบนี้เลยนะ นี่เลขทุกอย่างยังอยู่ครบนะจ๊ะใครได้คันนี้ไปสภาพใหม่กริบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ดูด้านในนะคะพี่ขออนุญาตสตาร์ทสักครู่จ้า โอเคครับคันนี้นะพี่ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็หน้าจอนะฮะจะเป็นหน้าจอ Android แบบนี้นะครับหน้าจอ Android แบบนี้มีกล้องมองหลังให้สักครู่นะจ๊ะ คันนี้เหมือนเจ้าของเดิมจะติดมาให้นะฮะพี่เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเดิมทำการเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะพี่ๆไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนเองเลยกล้องมองหลังก็จะชัดแบบนี้เลยนะครับจะเป็นแอร์ manual อยู่นะครับนะ นี่แอร์ manual อยู่นะครับเบรกอัตโนมัติเบรกอัตโนมัตินะครับ สำหรับคันนี้นะราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเจ้าของเดิมทำการเปลี่ยนหน้าจอมาให้แล้วด้วยนะครับใครได้คันนี้ไปหนูถือว่าโคตรคุ้มเลยนะเป็นสีขาวด้วยนะตัดกับสีดำแบบนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็โฉมหน้ายังได้เป็นโฉมหน้าปลาฉลามด้วยนะที่เขาเรียกกันนะฮะกับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้พี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะแล้วก็มีในส่วนของการส่งรถโดยการรถสไลด์นะฮะหรือพี่ๆจะเข้ามาเองก็ได้นะครับถ้ามาไม่ถูกโทรมาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า นะคะยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเลยนะครับจะเป็นช่องไลน์ก็ได้นะแต่ว่าไป อ่าเพื่อนๆในเบอร์โทรนะสามารถได้หมดเลยนะจ๊ะกับตัว Yaris New หนึ่งจุดสอง Sport นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะเลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะปี สองพันยี่สิบสาม พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า มาไม่ถูกโทรหาหนูได้เลยนะฮะวันนี้หนูฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะพี่นะเป็นกำลังใจให้น้องเซลล์คนนี้หน่อยแล้วเราไปเจอกันใหม่